สำหรับเด่นๆวันนี้ก็คือว่าช่วยรักษาโรคตับแข็งเนาะ สวัสดีเจ้าปะกันแหมแล้วเนาะกับ phatta supasit ช่องสมุนไพรที่นำเสนอสมุนไพรไทยๆสมุนไพรหลายๆอย่าง อ่าที่มีอยู่ใน รอบตัวเฮาเนี่ยเจ้าเพื่อเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ในการรักษาโรคภัยต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายของเฮาเนาะวันนี้พัดเตรียมตัวจะออกบ้านแหมแล้วเจ้าพัดจะไปโต้งจะไปทุ่งนาเจ้าจะไปเอาสมุนไพรชนิดหนึ่งที่ช่วยรักษาโรคตับแข็งท่านใดที่เป็นโรคตับแข็ง มีภาวะอาการโรคตับเจ้าวันนี้มีสมุนไพรไทยๆสมุนไพรขึ้นอยู่ทั่วไปเป็นหญ้าชนิดหนึ่งเจ้าเอามาช่วยรักษา ในการ ที่บางท่านที่เป็นโรคตับโรคตับแข็งไอ้เนาะวันนี้พัดจะปาไปพอหญ้าป้องแดงเจ้า หญ้าป้องแดงนั้นดูเผินๆนี่มันเหมือนหญ้าทั่วไปที่เกิดขึ้นเนาะแต่ลักษณะบ่เหมือนกันเจ้าวันนี้หญ้าป้องแดงเกิดขึ้นที่ตามโต้งเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวพัดจะปาไปพอเนาะอาจจะเหมือนหญ้าทั่วไปที่เราหั่นตามข้างทางเนาะแต่มันบ่เหมือนกันเจ้ามันคล้ายๆเดี๋ยวพัดจะปาไปพอลักษณะแล้วก็รูปลักษณ์ของเปิ้นเนาะหญ้าป้องแดงรักษาโรคตับแข็งได้อย่างดีเลยเจ้า สมุนไพรที่พัดว่าก็คือหญ้าป้องแดงนะเจ้า นี่เนาะลักษณะเปิ้นก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนตรงนี้จะเป็นเปิ้นฮ้องว่า เป็นดอกเป็นดอกเป็นหน่วยที่เปิ้นจะหล่นลงเนาะ แบบนี้เจ้าถ้ามันได้ลงดินแล้วมันจะติด ไปทุกข้อเลยนะเจ้าเพราะว่าบริเวณข้อของหญ้าป้องแดงนะเจ้า ข้อแบบนี้เนาะ เปิ้นจะมีรากออกทุกข้อเลยนะเจ้าอันนี้ยังบ่มีเตื้อเดี๋ยวพัดจะปาไปพอตัดบริเวณที่มีรากเนาะ เนี่ยเจ้าบริเวณแบบนี้เนาะรากเปิ้นจะขึ้นมาเนี่ย เนี่ยเจ้า แบบนี้ รากก็จะขึ้นมีมาทุกปล้องเลยเจ้านี่ นี่ รากขึ้นทุกปล้องเลยปล้องไหนที่แก่ๆรากก็จะขึ้นเนาะ อันนี้เป็นหน่วยหรือว่าเป็นดอกของเปิ้นเจ้าของหญ้าป้องแดงเนาะ อันนี้คือหญ้าป้องแดงที่ช่วยรักษาโรคตับแข็งนะเจ้า นับได้ว่า วัชพืชชนิดนี้เป็นพืชตระกูลหญ้าโดยตรงเลยนะเจ้า สรรพคุณทางยาของหญ้าป้องแดงนั้นช่วย ขับปัสสาวะเจ้าขับระดูขาวแก้นิ่ว บำรุงไต แก้ร้อนภายในแล้วก็รักษาเบาหวานนะเจ้า สำหรับเด่นๆวันนี้ก็คือว่าช่วยรักษาโรคตับแข็งเนาะ โดยที่เราจะเอาหนึ่งกำมือใหญ่ๆนะเจ้า เด็ดมาแบบนี้เลยเจ้า เนี่ย เอาทั้งราก เอาทุกส่วนเลยเนาะ หนึ่งกำมือใหญ่ๆ แล้วเราก็ม้วนม้วนม้วนลงในหม้อดินนะเจ้า เอาน้ำใส่ ฮื้อเตะฮื้อท่วมยาเลยนะเจ้าฮื้อท่วมยานี่เลยเนาะ ยาป้องแดงนะเจ้า เอาน้ำใส่ฮื้อท่วมเลย แล้วต้มจนสุก แล้วก็เอามากินตางน้ำนะเจ้า ทั้งวันเลย อาการที่ท่านเป็นโรคตับแข็ง ก็จะดีขึ้น ทุเลาเบาบางขึ้น แล้วก็จะหายไปเจ้า กินแทนน้ำได้ทั้งวันเนาะ ท่านใดที่หายแล้ว ก็ฮืองดแอลกอฮอล์ เหล้ายาทุกชนิดนะเจ้า บ่ต้องไปแตะไปต้องเป็นแหมเนาะ รักษาสุขภาพไว้ เฮาได้ยาดีที่รักษาร่างกายเฮาแล้ว เพราะฉะนั้นเฮาต้องดูแลร่างกายเฮาตัว ท่านใดที่เป็นโรคตับแข็ง หรือว่ามีญาติพี่น้อง หรือว่าคนรู้จักที่เป็นโรคตับแข็งนี่ก็ บอกต่อกันไปเนอะเจ้าเนอะสมุนไพรรักษาโรคตับแข็งเจ้ายาป้องแดงนี่นะ หลายๆท่าน ที่เปิ้นถามมาว่ายาชนิดใดที่รักษาโรคตับแข็งก็คือยาป้องแดงเจ้า จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ พัดจะพยายามถ่ายให้มันชัดๆนะเจ้า อันนี้เม็ดเปิ้นหน่วยเปิ้นก็จะออกมาแบบนี้ที่แก่ๆ เอาไปต้มเอาเป็นยาสมุนไพรเลือกที่แก่ๆหน่อยนะเจ้าเนอ ไอ้ที่มีดอกแบบนี้ แบบนี้เจ้า สมควรเอาไปเป็นยาเนาะ ถ้ายังบ่มีดอกเตื้อก็ใช้ได้เหมือนกันเจ้า แต่ถ้าเลือกได้ก็ให้เลือกที่เป็นดอกแบบนี้เนาะ หลายท่านอาจจะคิดว่าจะสังเกตแบบไหนว่าเป็นหญ้าป้องแดง แบบนี้เจ้า ป้องเปิ้นจะเป็นสีแดงแบบนี้ อันนี้เป็นฮ้องว่าหญ้าป้องแดงเนาะ ป้องป้องจะเป็นแดงๆแบบนี้เจ้า จะคล้ายๆยาหญ้าที่เฮาหั่นในสวนนะเจ้า แต่คนละชนิดกันเนาะ วันนี้พัดกาปามาพอสมุนไพรรักษาโรคตับแข็ง ได้อีกชนิดหนึ่งนะเจ้า มาบอกพี่ๆน้องๆเนาะ บอกต่อๆกันไปนะเจ้า ท่านใดที่ มีญาติหรือว่ามีคนรู้จักก็แนะนำไปเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ตัวนะเจ้า เพื่อเป็นวิทยาทานเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะเจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พัดด้วยเนาะ วันนี้พัดลาไปก่อนนะเจ้า ปะกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีเจ้า